มาแล้วนะ สวยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าไม่ชมว่าสวยไปต่อไม่ได้ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ English Fit and Firm นะคะ ช่องนี้เนี่ยพาสอนภาษาอังกฤษแบบลุยจริง คอนเทนต์ยากๆเนี่ยไม่หนีนะ เพราะคนสอนเนี่ยตั้งใจ อยากจะทำให้คนเรียนเนี่ยเก่งแบบจริงๆ คือบางครั้งเนี่ยด้วยความที่ยุคนี้มัน TikTok หรือว่าคลิปสั้นๆเนี่ยมันกำลังมาแรง แต่เอาจริงๆ ถ้าอยากจะเรียนในคอนเทนต์ยากๆ หรือคุณเตรียมไปสอบ IELTS TOEFL คุณก็จะต้องเรียนใจกล้าเรียนของยากบ้าง วันนี้นะคะครูส้มยกข่าวเกี่ยวกับน้องช้างนะคะ ข่าวทางภาคเหนือเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมนะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะคะ เรื่องของช้างช้างเด้อเป็นข่าวเศร้านะ พูดเลยว่าเป็นข่าวเศร้า เพราะไงค่ะดูหัวข้อเขาบอกว่า Elephants lost in Chiang Mai flood tragedy search for missing continues คำว่า lost ตรงนี้แปลว่า หายไปนะคะถามว่าช้างกี่เชือกที่หายไปเชือกเดียวหรือเปล่า elephants มี s นะคะก็คือช้างหลายเชือกที่สูญหายไปในเหตุการณ์อะไร flooding tragedy นะคะคุณจะมาแปลแค่นี้จบไม่ได้นะ ก็คือสูญหายไปในเชียงใหม่ไม่ได้ คุณจะต้องดูคอมมาก่อนแล้วคุณแปลจากหลังโกยไปข้างหน้า ดังนั้นสูญหายไปในเหตุ ภัยพิบัติน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะเห็นว่าเจ้านี่เป็นคำนามหลัก แล้วคำว่า flood กับเชียงใหม่เป็นแค่ adjective ขยายเฉยๆ ไม่มีมันก็รู้ว่าช้างสูญหายไปในเหตุภัยพิบัติ แต่พอมีมันปั๊บมาขยายให้รู้เลยเป็นภัยพิบัติ เกี่ยวกับน้ำท่วมที่เชียงใหม่ ถามว่าทีมค้นหาหยุดค้นหาหรือยัง ถามว่าโอ้หายไปแล้ว เลยไม่มี mission หรือปฏิบัติการค้น Search for missing continue search for missing continue ดังนั้นการค้นหาช้างที่หายไปก็ยังคงดำเนินต่อไปคำว่า missing ตรงนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่า คิดถึงละ แต่แปลว่า หายไปนั่นเองค่ะ มีความหมายเหมือนกันกับ lost เห็นปะคะคำศัพท์ได้แล้วนะ นี่เป็น synonym ของกันและกันเลยนะคะ เป็นคำที่ความหมายเหมือนกันอ่ะไปดูข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้เลย เหตุเกิดที่เชียงใหม่ After heavy rain since the beginning of October, new floods have occurred in the northern region, including Chiang Mai City and its outskirts. หาความหมายในส่วนของประโยคนะคะ ดังนั้นเราจะไปทีละประโยค จุด full stop อยู่ตรงไหน ไปจบที่ตรงนั้น การหาใจความดูที่คอมมาเป็นหลักก่อนไปทีละนิด After heavy rain หลังจากที่มีเหตุฝนตกหนัก beginning of October ต้นเดือนตุลาคมนั้นเกิดอะไรขึ้น New floods ก็คือน้ำท่วมระลอกใหม่ ได้เกิดขึ้น occur occur เกิดขึ้น ได้เกิดขึ้นในโซนภาคเหนือนะคะ northern region รวมไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็บริเวณพื้นที่ใกล้เคียง outskirts ไม่ได้แปลว่าข้างนอกกระโปรงนะคะ ก็คืออยู่ชานเมืองหรือว่าอยู่นอกนอกหรืออยู่ระแวกใกล้เคียงนั่นเองค่ะ เหตุเกิดจาก The Ping River level has been rising continuously and broke historical records on Saturday. เหตุเกิดจากที่ Ping River level ระดับแม่น้ำปิงนั้นได้ rising go up นั่นเองค่ะ ได้สูงมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วยังไม่พอ and แล้วก็ยัง broke historical records มันมาจากคำว่า to break record break record ทุบสถิติที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ในวันเสาร์ที่ผ่านมา ดังนั้นตรงนี้ระดับน้ำปิงขึ้นสูงถึงที่เท่าไหร่ The Ping River level at Narawat Bridge was measured at 5.28 meter at 8 a.m. on October 5th. ระดับแม่น้ำปิงนะคะ ได้ถูกวัดระดับอยู่ที่ 5 เมตรเลยนะ 5 เมตรกว่าๆเลยนะ ในเวลา 8 โมงเช้าของวันที่ 5 ตุลาคม ตามบริบทนี้นะคะ ชาวบ้านได้รับการ prior to this prior แปลว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้าที่เรื่องจะเกิดขึ้นนั้น ชาวบ้าน had received คือได้รับการแจ้งเตือน แล้วก็ได้ย้ายขึ้นไปในพื้นที่สูงแล้วคำว่า evacuated ตรงนี้มันเกาะคู่มากับคำว่า had นั่นเองค่ะดังนั้นมันใช้ had คู่กันเนาะ Villager had received and villager had evacuated. Evacuated แปลว่า to move out from the area, to move out from the area, move out from the area หรือว่า of the area อพยพนั่นเองค่ะ ขึ้นไปในพื้นที่ที่สูงขึ้นนะคะ ไปดูเรื่องของช้างกันนะคะ ในเรื่องของคนก็อพยพกันแล้ว แต่ช้างนี่สิปัญหาอยู่ที่เรื่องของสัตว์ป่านะคะ ในเพจของ Elephant Nature Park นะคะ เขาก็ได้มีการโพสต์ อันนี้เมื่อวันเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ช้างเชือกนี้ชื่อว่าปางฟ้าใสนะคะน้องฟ้าใสเกิดอะไรขึ้นกับเขา Meanwhile, the elephant in the news photo reported to have died is actually a blind elephant named ปางแม่บูน which officials have successfully rescued. เกิดอะไรขึ้นกับช้างปางแม่บูนตกลงเนี่ย เสียไหมช้างล้มไหมคะ ช้างล้มก็คือช้างตายนะคะ หรือตกลงได้ถูกช่วยชีวิตได้อย่างสำเร็จ ต้องดูนิดนึงเวลาอ่านดูอย่าเพิ่งไปปักความเข้าใจที่คำใดคำหนึ่งต้องอ่านให้จบ ช้างที่อยู่ในภาพข่าว ถูกรายงานว่าเสียไปนะคะ จริงๆแล้วเป็นช้าง blind ตาบอด ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ช่วยชีวิตไว้ได้อย่างสำเร็จ rescued นะคะก็คือถูกช่วยไว้อย่างสำเร็จ แต่ถูกรายงานไปก่อนหน้านี้ว่าเสียไปนะคะ แต่ช้างตัวที่เสียไปคือใคร คือตัวไหนนักเรียน Elephant Nature Center page posts a photo announcement searching for ปางฟ้าใส an elephant swept away by the flood on October 4th. ก็มีเพจที่ชื่อว่า Elephant Nature Center เนี่ย ได้โพสต์รูปภาพประกาศหาปางฟ้าใส ซึ่งเป็นช้างที่ถูก swept away นักเรียนมันมาจากคำว่า sweep away พัดพาไปนั่นเองค่ะ แต่ตรงนี้ใช้เป็น passive voice ก็คือ which was swept away swept away ถูกพัดพาไปโดยน้ำท่วมในวันที่ 4 นั้น ถามว่าสุดท้ายแล้วน้องรอดไหม Later, her body is found drowned on October 5th. ก็เป็นข่าวเศร้านักเรียน เพราะว่าหลังจากนั้นแล้ว ร่างของเธอนะคะ ร่างของน้องเนี่ยก็ได้ถูกพบว่า drowned น่าจะเดาได้ตรงนี้ จมน้ำค่ะ ในวันที่ 5 นะ ตุลาคม สุดท้ายแล้วนะคะ ปางแม่บูนรอด แต่ฟ้าใสไม่รอดเนาะสำหรับคนที่เรียน Crush Your Goals แต่งประโยคล้วนแล้วอยากจะอัปเกรด อยากจะเรียนยากขึ้น ส้มดันเลยนะคะ ให้ไปต่อที่คอร์สคูณ 3 หรือใครไปคอร์สคูณ 3 แล้ว อยากจะเรียนต่อแบบไม่ทฤษฎีค่ะ อยากจะไปแบบอ่านแปลแต่งประโยคทุกบทโดยตรงเลย เจอข่าวยากๆ เขาพูดได้คุยได้ ต่อได้ที่คอร์สภาษาอังกฤษโซเชียลมีเดียเลยนะคะ ใครที่อยากจะดูแบบเล่นๆ แบบนี้ทั่วๆไป ไม่อยากจะซีเรียสเครียดมากมาย กดติดตามไว้ในทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มีประโยชน์เม้นบอกด้วยนะคะ